แบบเร็วๆ
คุณไอดูเชี่ยวชาญมากเลยค่ะ
คือหมวย1 2 3นี่คือทำเองครั้งแรกปะ
ขนยังจะ อย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้ very good very good very good
เอาแบบแรงๆ ถึงเวลา
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ชาที่และเพื่อนๆนะคะ วันนี้รวมตัวสาวๆกันในขนาดนี้เพราะว่าเรามีคอร์ส
บุฟเฟ่กำจัดขนค่ะ เปิดคลินิกนะคะพาดี้คลินิกฟรีค่ะ วันนี้บุฟเฟ่กำจัดขน unlimit shot ใครอยาก Laser ตรงไหนมากันได้หมดเลย
คุณสวีทมีขนตรงไหนคะ
เต็มตัวเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจริงๆก็คือ Laser ไปแล้วส่วนหนึ่งปกติ Laser ที่คลินิก แต่ว่าเหลือท่อนบนกับท่อนบนตรงนี้
นี่หมวยมีขนตรงไหนบ้างคะ
มีขนที่หน้าค่ะ เลยอะตรงเนี้ยมันแบบผมผสมขนมันเรียกว่าอะไรอะ
ขนอ่อน
ขนอ่อน
ที่มันแบบจะเชื่อมมาอยู่ที่คิ้ว
อ่ะพี่แยมนะคะมีขนตรงไหน
นี่ค่ะ
เตรียมมาแล้วคือแบบ
จับแบบโชว์
อุ้ยอย่างงี้
พี่แอมพร้อมเล่าประสบการณ์ก็คือแบบว่าตอนกลางคืนแบบว่าเหมือนแบบโดนกับแฟนคือไม่ได้เลย
ก็คือโดนถีบออก เพราะว่าแบบ
ขนจิ้มขาเนี่ย
ใช่
อ่ะแต่ใดๆก็คือวันนี้ไม่ว่าจะขนไหนก็ตามแต่คลินิกของน้องไอซ์วันนี้รับกำจัดทุกขนนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์ขอนำเสนอนี่เลยค่ะ Smoothskin IPL Home Use นะคะ รุ่น Pure สำหรับใช้ที่บ้าน คืออันนี้เนี่ยเป็น IPL ที่พูดเลยว่าเลิศมากมาจากอังกฤษนะคะ ก็คืออันเนี้ย
เป็นแบรนด์ที่เขามีความเชี่ยวชาญมากว่า 30 ปี ก็คือเก่งกาจด้านการกำจัดขนมาก และวันนี้เนี่ยคือเก่งกาจถึงขั้นชวนเพื่อนมาทำที่บ้านได้เลย
สวยดูแบบพกพาง่าย
สวยมาก หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วความเก๋แรกที่อยากจะบอกก็คือน้องเขา unlimit shot คือไม่จำกัดเวอร์แล้วก็อันเนี้ยมีหลายโหมด จะมี 3 โหมดด้วยกันเป็น power mode gentle mode แล้วก็ speed mode ก็คือ power mode ก็จะโหมดแบบว่าแบบยิงแรงๆ ให้สามารถแบบขนแขนขนขาหายไปได้หมดเลย หายไปแบบว่าจะก็ลงจากแรงเนี้ยหายไปหมดเลย ส่วน gentle mode ก็คือจะเป็นโหมดที่แบบสำหรับใช้กับหน้า
ก็คือแบบว่าหน้าของเราก็จะมีความแบบว่าละมุนตุ้นขึ้นใช้ได้เลย แล้วก็หน้าจะมีความรูขุมขนเล็กขึ้นด้วย แล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย
ส่วนอีกโหมดก็คือเป็น speed mode ก็คือจะเป็นโหมดที่แบบว่าแบบ เร็วๆ ก็คือแบบว่ามี 3 โหมดให้เลือกใช้ได้ ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยคือใช้ตรงไหนก็ได้เลย เพราะว่านางจะมี intelligent AI ที่อาจจะช่วยคิดคำนวณเราว่ามันจะต้องแบบแรงแค่ไหนสีผิวของเราแบบไหน มันจะไม่มีการ burn ไม่มีการไหม้เพราะว่านางอะฉลาดหลักแหลมสามารถคิดให้ได้เลย แล้วจังหวะที่ยิงไปอะเขาจะมีจังหวะการยิงแบบ 2 แบบก็คือ
เป็นแบบ glide mode กับ stamp mode glide mode ก็คือมันจะแบบเป็นโหมดที่แบบว่ายิงได้เรื่อยๆป่ะสวีเป็นยังไง
ใช่ใช่
ยิงแบบยาวๆแบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเรื่อยๆๆๆ stamp mode ก็คือแบบจึ๊ก จุดเป็นจุดจุดจุดพูดแล้วไม่เห็นภาพคิดว่าลองทำเลยดีกว่า
ดีเขาบอกว่าก่อนทำต้องโกนขนก่อน
ถ้าไม่โกนขนนะมันจะออกได้หรอน้องหมวยนั่งนอนที่ตักให้ได้เลยค่ะ คิดว่ามันต้องนิดหนึ่งเว้ยหลักการคือมันแบบว่า IPL มันทำให้แบบสีดำหายไปใช่ปะคือถ้าเกิดว่าไม่โกนขนก่อนอะขนมันจะแบบ
ยุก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 แล้วก็ไหม้
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยอยู่บนหน้า
เราก็โกน
ก็คือต้องโกนเพื่อที่จะแบบว่าแบบสุดท้ายแล้วมันจะได้แบบหายไปเลย
เครื่องนี้มันง่ายมากลองดูว่าอาจจะได้
Very easy มาค่ะนี่เห็นไหมตรงจอน
ขนส่วนเกิน
นี่ตรงนี้ใช่ ก็จะโกนออกไปก่อน ตรงนี้มันจะมีที่บอกว่ามี 3 โหมดนะคะ อันนี้คือโหมด power กด 1 ทีก็จะเป็นโหมด gentle มันก็จะเป็นรูปแบบสำลีบางเบา ส่วนอันนึงจึ๊ก อันนี้ก็จะเป็นโหมด speed คือเร็วๆๆๆๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเริ่มจากโหมด gentle ให้พี่หมวยก่อน ตอนที่มันโดนหน้าเนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์เพียงหนึ่งเดียวทำให้ตรงหน้าปุ๊บจึ๊บตรงนี้ เห็นไหมนี่ มันก็จะขึ้นเลย อันนี้บอกว่าไม่โดนหน้านะ อันนี้โดนแล้วสามารถกดได้
คือไฟแดงคืออะไรนะ ไฟแดง
ไฟแดงคือแบบว่ายังไม่โดนผิวนะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเหมือนแบบว่าไม่ได้ตรงเนี้ยมันแบบไม่โดนผิวนะ
ไฟแดงคือกด
โดนไม่กดไม่ได้ อันนึงสองสาม
โอ้ยนี่กลิ่นไหมนี่ขนเธอได้เดสมอเล่ไปแล้ว
ไหน
นี่ขนหยิกหยิกขนเธอเดสมอเล่ไปแล้ว
คุณไอดูเชี่ยวชาญมากเลยค่ะ
ฉันไม่เคยเชี่ยวชาญที่ทำให้คนอื่นจนกระทั่งวันนี้แหละ
ไม่เป็นไรถ้าพังก็มีเพื่อนพังเป็นเพื่อน
ไม่ก็เขาบอกว่าทำที่หน้าได้ไงโหมด gently ใช่ไหมโหมด gently ใช่ไหม
gentle เฮ้ยสวยขึ้นเลยอะตูน
หมวยหน้าใสขึ้นเลย
เฮ้ยคือสวยจริงเอา
สบาย
จริงเหรอ
จริง
ขออีกสักสองจึกนะคะตรงนี้
ค่ะ
1 2 3 1 2 3
โหมด gentle เป็นไงบ้างรีวิวสิ
สบายมากค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ร้อนไหมเจ็บ
ร้อนนิดนึงแต่ไม่ได้เรียกว่าเจ็บ
เฮ้ยเขาเริ่มลุกขึ้นมาแล้วค่ะ
อุปทานหมู่อุปทาน
ฉันว่ามันใสขึ้น
มันไม่ลบเครื่องสำอางนี่มันทำได้ปะวะ
ลองดูค่ะคุณไอ
แล้วถ้าเกิดเครื่องสำอางมันไหม้ล่ะคุณไอ
ไม่รู้สึกอะไรเลยที่หมวยสะดุ้ง2-3 ครั้งแรกคืออะไรทำเองลองทำเอง
มันเดี๋ยวนะต้อง
กดตรงนี้กดตรงนี้หนึ่งที
เฮ้ยดูใช้คล่องแล้วอะ
เราไปกินเล่นละครทำไม
คือหมวย1 2 3นี่คือทำเองครั้งแรกปะ
ไม่ว่างค่ะไม่ว่าง
พูดแบบว่าพาดี้เธออย่ามายุ่งฉันกำลังกำจัดขนอยู่
ต่อลูกค้าคนที่2ค่ะคุณแยมค่ะคุณแยมสะดวกจะทำที่ไหนนะคะ
นี่เลย
ที่ค่ะขออนุญาตซูม before ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
หูยังไงนะคะคุณแยม
พี่ก็คือจะต้องซื้อคอไปทำที่คลินิกใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยไม่ว่างก็เลยเห็นไอซ์บอกว่ามีแบบคลินิกของตัวเองก็คิดว่าเนี่ยเตรียมขนมาเพื่อการนี้เลย
ไม่ว่างหรืองบหมด
ขออนุญาตโกนต้องโกนก่อน
ต้องโกนก่อนอันนี้ต้องโกนจริง
ก่อนอันนี้ต้องโกน
ไม่โกนก็คือกุ้งเผาแบบพี่
ขอปรับเป็นโหมด speed นี่กดหนึ่งครั้งจึ๊บ
เป็น speed power
เป็นโหมด speed
power หรือเปล่า
แต่ว่าอยากให้เห็นว่ามันแบบ อันเนี้ยเขาบอกว่ายิงได้ถี่133 ครั้งต่อนาทีซึ่งสูงที่สุดในท้องตลาดขนยังจะ อย่างเงี้ย
ลองนะคะ1 2 3
โอ้ my god
เจ็บบอสคืออะไรเจ็บหรือสะใจ
มันมีความแบบว่าถ้ามันอันไหนยังโกนไม่หมดอย่างเงี้ยมันจะมีแบบความขนแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้คือโกนขนไม่หมดนะคะ
ตรงนี้เหรอ
อุ้ยนะคะ
ชอบแบบความแบบดึงขาออก
โกนขนไม่หมดไงก็จะแบบ
แย่ลองทำเองบ้างลองทำเองลองทำเอง
My god my god
อุ้ยเลิศอ่ะฉันชอบระบบนี้อ่ะ
ไปเลยค่ะไล่ไปค่ะไล่ไปค่ะโอ้ very good very good very good
รู้สึกความขาสวยอ่ะพรุ่งนี้แบบประกวดนางงามได้เลยนะ
เมื่อกี้มันแบบ
มันไม่รู้สึก
เนียนมาก
เลย
เนียนจริง
แล้วเราทุกคนต้องมานั่งจับ
เป็นท่า
เฮ้ยแม่งเนียนจริงว่ะเฮ้ยจะเนียนจริงอ่ะ
รู้จักกันมา10 ปีไม่เคยจับขาเลยมารูปและแข้งเพื่อน
วันนี้อยู่ๆก็แบบ
แต่มันเนียนจริง
เฮ้ยมันเนียนจริงมันไม่เหมือนเมื่อกี้ตอนแรกเลยอ่ะ
จับ
เลิศ
จับไม่ได้เลยอ่ะ
เลิศอ่ะ
จะไม่มีปัญหากับใครต่อไปแล้วค่ะ
อาร์ตจะทำตรงไหนนะ นางไม่ได้แกล้งตัวเอง
โกนเอง
โกนเองโกนเอง
แต่เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ไม่ควรจะโกนตรงนี้ป่ะ
ไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำป่ะขอแล้วนะ
อาร์ต
ครับ
มันจะมีโหมดแบบ speed gentle แล้วก็ power power จะแรงหน่อยแต่ว่าเห็นผลได้ดีสุดเหมาะกับขนเส้นใหญ่
คือยิงไปถึงลำไส้ใหญ่เลยป่ะ <laughs> ยิง แบบลำไส้ใหญ่เนียนเลยเงี้ย
เอาแบบแรงๆ
หนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองนะ รู้สึกเป็นไง
อุ้ยเฮ้ยมันก็รู้สึกอยู่นะ
รู้สึกเนี่ยโหมด power นะ
อุ้ย
อุ้ยได้กลิ่นกุ้งป่ะ
อุ้ย
อ่ะทำแบบไม่เจ็บสิไม่เจ็บ อุ้ยดีมากเลย
เฮ้ยจริงๆคือมันก็ทนได้แต่แค่แบบนึกออกแบบมันเป็นจุดที่แบบอ่อนไหวนิดนึงอ่ะนึกออกไหมแบบเวลาแบบอยู่ดีๆใครจะโอ๊ยจะ โอ๊ย
พักไหม
พักแป๊บนึงก็ได้
อ่ะขอดูหลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ
เนียน
เนียนกริบ
ขนอุยอุยเมื่อกี้ไม่มีอีกต่อ
จริงก็จะแดงๆนิดนึงแต่ว่าแบบว่าทนได้ใช่ไหม
ทนได้มันเหมือนแบบมันแบบจิ๊กจิ๊กแต่นึกออกว่ามันเป็นบริเวณที่อ่อนไหวอยู่ดีๆใครมาจิ้มพุงก็ไม่ happy ว่ะขนาดแค่นิ้วอะไรยังสะดุ้งเลยอ่ะ
หรือทำเองอาจจะแบบรู้ไง
รู้จังหวะรู้จังหวะ
วางแล้วให้มัน
ให้มันเป็นสีขาวอะแล้วค่อยกด
จริงๆอะมันคือเรื่องของความตกใจเลยเว้ย
จริง
ถ้ากดเองมันจะรู้ไง
ใช่เตรียมใจไว้แล้ว
เนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่เราต้องซื้อทำเอง
ถูกต้องอ่ะอันเนี้ยไม่รู้สึกเลย
เพราะว่ารู้ตัวว่าจะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ปะ
ใช่
ซื้อได้เลยไหมคะ
ซื้อได้เลยค่ะ 25,900 บาท และถ้าเกิดซื้อวันนี้เรามีโค้ดมาฝากด้วย KURON 500 KURON 500 ลดไปเลย 500 บาท
500 บาทเลยนะเว้ย
แล้วก็ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ที่เห็นพุงของอาร์ตแล้วอะ
ไอมี่แจก 1 อัน ไอมี่แจก 1 อัน
โทษนะคะพี่ไอค่ะปิดซีนด้วยซีนอื่น อ่ะพูดต่อให้ข้อมูลต่อก
ติกาก็คือง่ายๆค่ะ แค่บอกมาว่าจะเอาไปใช้ทำที่ส่วนของร่างกาย และแบบว่า
บอกเหตุผลประกอบด้วยว่าทำไม
ที่เลิศที่สุดว่าแบบว่าทำไมเราต้องให้คุณไปคอมเมนต์บอกให้ได้ที่ด้านล่าง
ได้ยกตัวอย่างเช่น
อยากทำตรงพุงเพราะว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
จริงๆเครื่องนี้ก็ดีนะคือใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย
จริงอันนี้มันลามไปถึงหน้าได้ใช่ไหม
ได้ก็ฉันทำมาทั้งหน้าแล้ว
ต้องปรับเป็นโหมด gentle ก่อน
ได้ยินไหม
รู้สึกตอนนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวซะหน่อยนึงนะกับน้ำจิ้มแจ่วนะโอ้โหกินได้มากตอนนี้
คือประเด็นคือ
ทำเจ๋งมากคือไม่มองกระจกนะมอง
กล้อง
โอ้ย
จ้าจ้า
จะเอาหนวดแล้วนะ
หนวดแล้วนะ
มาแล้วนะ
ดูก็ดูปกตินะอาร์ตก็ดูทนได้
ทนได้แต่เมื่อกี้แค่ทีแรกมันแบบมันลืมเตรียมตัวนิดนึงนึกออกปะ
คือลืมนัดกับมือขวา
เสียเวลา
มาค่ะ คือถ้าเกิดเราทำเองเราจะมีความเมื่อยตาเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าให้เพื่อนทำให้อะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนคือแยมอะก็
เหมือนทำที่ร้าน
ความแค้นกับขนมา10 ชาติ
ขอตรงนี้อีกหนึ่งทีนะคะ
มันเป็นแบบเนื้ออ่อนๆอ่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยเลิศ
พอค่ะ
เนียนมากจริง
เฮ้ยประทับใจอ่ะ เอาละค่ะ และสำหรับปาร์ตี้ในวันนี้ก็ถือเป็นอันเลิกลาให้ทุกคนให้คะแนนดีกว่า ว่าคิดว่าเครื่องนี้มัน work แค่ไหนสำหรับไอซ์นะคะ ขอให้จักรแล้เป็นการให้คะแนนค่ะ10 เต็ม 10
ให้10 เต็ม 10 เหมือนกันเพราะมีความรู้สึกมันใช้ง่ายมากเลย รู้สึกว่าคุณผู้ชายก็จะไม่เป็นปัญหานึกออกปะต่อให้ไว้หนวดก็จริงแต่มันจะมีขนรอบๆใดๆที่มันไม่พึงประสงค์นึกออกปะ
จริง
มันก็สามารถกำจัดได้เหมือนกัน
นอกจากจะใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทั้งบ้านแล้ว ใช้ได้ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็ได้
ตรงนั้นก็ได้ ไม่มีสาระเลยเว้ย
เต็ม 10ค่ะ
เออ
สำหรับหน้านะคะ ตอนนี้ใสมากใสกิ้งเลยนะ รู้สึกว่าหน้าขาวขึ้น
ดูดิมองเห็นทะลุไปข้างหลังเลยอะหน้าใสจริงด้วยอะ
เอาไปเลย10 เต็ม 10
นี่ให้คะแนนอวยปะเนี่ย
ไม่ได้อวยเลยอะแต่มันดีจริง
คือคิดว่าแบบว่าเนี้ยมันแบบครบจบในหนึ่งเดียวคือมันมีแบบว่า 3 โหมดที่เราใช้ทุกคนใช้ครบทั้ง gentle ทั้ง power แล้วก็ทั้ง speed แล้วก็คือแบบระบบ AI ของมันก็คือฉลาดมาก แล้วก็ราคา 25,900 บาทคือเลิศ เอาเป็นว่าวันนี้ชวนเพื่อนๆมา เพราะว่าจะได้มีจากหลากหลายความคิดเห็น ซึ่งทุกคน confirm ว่าแบบ work จริงนะคะ ก็ลองไปซื้อกันได้ ที่ไลน์หรือว่าที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ ใช้โค้ด KURON 500เนี่ยจะได้ลด500 บาทค่ะ รับประกัน 2 ปีด้วยค่ะ วันนี้พวกเราก็ขนหายหมดแล้วไปก่อนนะคะ
ขนหาย ใครขนไปอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะเฮ้ย